ไม่มีอะไรที่คุ้มกว่านี้อีกแล้วกับโปรโมชั่นครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของ Power Buy คุ้มแบบไหนช็อปสะใจยังไงไปดูกันเลยค่ะ Power Buy ฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีช็อปครบลุ้นรับฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าตกแต่งห้องในฝันของคุณจาก Samsung ที ซี แอล แอล จี Hitachi และ Electrolux จำนวน หก รางวัลค่ะ พร้อมลุ้นรับรางวัลทองคำมูลค่า แปดหมื่น บาทจำนวน ห้า รางวัล และส่วนลดพิเศษตลอดรายการรวมมูลค่ากว่า สองจุดแปด ล้านบาท ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามหมื่นห้าพัน บาท หรือรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิต Central The One ครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปตลอดรายการ รับเพิ่มอีก สิบ สิทธิ์ลุ้นรางวัลจำกัดจำนวนไม่เกิน สิบ สิทธิ์ตลอดรายการนะคะ Power Buy ฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีช็อปครบลุ้นรับฟรีช็อปเลย ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ